ทำอย่างไรคนไทยจึงจะไปลงประชามติรัฐธรรมนูญ การลงประชามติเพื่อรับร่างรัฐธรรมนูญเป็นขั้นตอนสำคัญของกระบวนการจัดทำรัฐธรรมนูญ เป็นการให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมและแสดงความคิดเห็นว่าจะรับหรือไม่รับร่างธรรมนูญ เพื่อเป็นการสะท้อนความคิดเห็นของประชาชนต่อกรณีการลงประชามติรัฐธรรมนูญ SuanDusitPoll มหาวิทยาลัยสวนดุสิตได้สำรวจความคิดเห็นของประชาชนทั่วประเทศจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า คน สำรวจระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สรุปผลได้ดังนี้ หนึ่ง การลงประชามติรัฐธรรมนูญในความคิดเห็นของประชาชนสำคัญหรือไม่อย่างไร อันดับหนึ่ง ร้อยละ แปดสิบห้าจุดเจ็ดหก บอกว่าสำคัญ เพราะเป็นการเปิดโอกาสให้ประชาชนได้ใช้สิทธิของตนเอง ได้แสดงความคิดเห็น มีส่วนร่วมทางการเมือง อยากเห็นบ้านเมืองก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง อันดับสอง ร้อยละ สิบสองจุดสามศูนย์ บอกว่าเฉยๆ เพราะสนใจเรื่องปัญหาเศรษฐกิจปากท้องมากกว่า จะทำอย่างไรก็ได้ แต่ขอให้ทำเพื่อบ้านเมืองอย่างแท้จริง อันดับสาม ร้อยละ หนึ่งจุดเก้าสี่ บอกว่าไม่สำคัญ เพราะเป็นเพียงส่วนหนึ่งของการร่างธรรมนูญที่เตรียมการไว้แล้ว เป็นเรื่องทางการเมือง ที่ผ่านมารัฐธรรมนูญมีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขบ่อยๆ สอง สาเหตุสำคัญของการที่จะไม่ไปลงประชามติรัฐธรรมนูญ อันดับหนึ่ง ร้อยละ เจ็ดสิบสามจุดสองหนึ่ง บอกว่าอาจติดธุระ มีความจำเป็นที่ทำให้ไปไม่ได้ หรือตั้งใจที่จะไม่ไปเอง อันดับสอง ร้อยละ หกสิบเจ็ดจุดสี่ศูนย์ บอกว่าไม่เห็นด้วย ไม่ยอมรับกับร่างธรรมนูญฉบับนี้ อันดับสาม ร้อยละ หกสิบเอ็ดจุดแปดสอง บอกว่าไม่ค่อยเข้าใจเรื่องธรรมนูญ ไม่สนใจเรื่องการเมือง สาม ทำอย่างไรประชาชนจึงจะไปลงประชามติรัฐธรรมนูญ อันดับหนึ่ง ร้อยละ เจ็ดสิบแปดจุดสองเก้า ทำประชาสัมพันธ์เชิงรุก จัดกิจกรรมที่น่าสนใจ รณรงค์ให้ประชาชนเห็นถึงความสำคัญ อันดับสอง ร้อยละ เจ็ดสิบสี่จุดห้าสี่ สรุปเนื้อหาข้อดีข้อเสียของร่างธรรมนูญ ชี้ให้เห็นถึงประโยชน์ของการลงประชามติ และผลที่จะตามมาจากการรับหรือไม่รับร่างธรรมนูญ และอันดับสาม ร้อยละ หกสิบเจ็ดจุดศูนย์แปด บอกว่าให้ชี้แจงรายละเอียดขั้นตอนการลงประชามติให้ชัดเจน และก็รวมถึงการทำให้เข้าใจได้ง่ายมากยิ่งขึ้น